สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ป๋าเดชสิพาพี่พาน้องอ่ะมาลงสาเอาปลาพี่น้องเอ้ยอยู่ปทุมธานีอำเภอเมืองสามสิบจังหวัดอุบลราชธานีของเฮานี่เองโอ้โหเด็กปลาพวกนี้ปลาสี่คุณจับจับนี่บาสี่คุณก็มานะครับเนาะเป็นคนจับโอ้โหได้บ่โอ้โหโอ้ตัวบักใหญ่พี่น้องอือหือปลาคอใหม่ๆแล้วครับเนาะโอ้โหพี่น้องปลาน้องหัวลิงอ่ะอยู่ตรงไร่ตรงนาบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่งบรรยากาศเนาะครับเนาะอ่าหลายคู่หลายคนไปหากันโอ้โหลุงทองพี่น้องอ่าลุงทองได้แล้วนี่ก็ปลาคอคือกันพี่น้องอ้าวหนึ่งสองสามอึ๊บโอ้ยโอ้ยแกบอกคนมาโอ้ยจะกินหมดแล้วครบท่านพอเลยเอ้าบ่าวคิมมุดอ้าวเสร็จแล้วก็อ้าวเตรียมพี่น้องเอ้ยมีผักต่างๆนานากินกันพี่น้องพี่น้องบรรทาราชก็มาอ่าไปมาหาสู่กันทุกปีพี่น้องมีหยังกะไปมาหาสู่กันอ่ากินฝูงบินต่ำกันหลายแน่บ่เป็นหยังครับอยู่ตรงไร่ตรงนาเฮาอันนี้ก็ได้บรรยากาศนะครับเนาะอ่าโอ้พี่น้องก็เมาถ้าบรรทาราชก็มาอ่ะคุณเอกกับคุณแม่พี่น้องคุณแม่ของป๋าเดชเองแม่ทองสามมานพิมพ์เนาะโอ้แม่เอ้ยอยู่ดีมีแห้งเด้อคุณแม่เอ้ยอ่ะเป็นร่มโพร่มไทรของลูกของหลานอ่ะอ่าในนี้ก็ครัวโหนพี่น้องฝีมือกะเป็นของไอ้เคนเองพี่น้องเคนครัวเองอ๋อชิมแซ่บบ่น้อเคนเอ้ยอ่ะมีหมูย่างปลาย่างพี่น้องบรรยากาศทงไร่ทงนาเฮาเนาะโอ้ปลาใหม่ๆสดๆเฮ็ดหยังก็แซ่บพี่น้องอ่าเผาย่างอ่าแล้วจากนั้นก็มีเนื้อพี่น้องนี่ป๋าเดชเฮ็ดเองพี่น้องอ่าก้อยเนื้อแซ่บๆสู่กินพี่น้องเด้อ
Wow.
ค่ำคืนหยิบยื่นความสาวให้ชม ดอกไม้กินแรงล่อแมงก็ผู้มาดม แหลกลางเศษสม ย้อนกลมเพื่อหารักจริง
มือชา ไม่ยอมแหกตาดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น เดี๋ นะคะ แฟนหนุ่มคอพับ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 แฟนหนุ่มคอพับ พับพับพับแล้วตอนนี้หลับ หลับหลับหลับไม่รู้เรื่อง
ดูเวลาหรือไง คนคิดถึงเข้าใจหรือเปล่า รอกินข้าวตั้งแต่หกโมงเย็น
ซอกเบิ่งอยู่เด้อถ้าหากว่าเธอ นั้นเลิกกันกับเขา เรื่องของสองเฮาสิเป็นไปได้บ่บ่ได้โทรมาเพื่อขอ
ผมเอามาครับผมได้สองคนสู้
เฝ้าเลิกกันแน่ทอผู้สาวขา
หากมือใด เจ้ามีน้ำตา ให้น้องผู้ว่า อายสิ